โอ้ ไปเอาหยังครับ ไปเอาหน่อไม้ครับ บ่ หน่อไม้สดๆ แม่นบ่ครับ ไป ไปนำน้องโตเกียวพี่น้อง น้องโตเกียวสิพาไปเอาหน่อไม้ ไปหักหน่อไม้มาแกงครับ ลงท่งไปไวไปไว <laughs> น้อง มาฮอดแล้ว หมู่เจ้าข้อยมาฮอดหน่อไม้แล้ว อึบ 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 เอ๊ะ อุ้ย นี่ นี่ โอ้ มันกำลังเกิดหลายหน่อเลย เห็นบ่ นี่ กำลังเกิดหลายเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม แต่ว่ามื้อนี้เราจะไปแกงสองหน่อ เราสิไปแกงสองหน่อนี่ อึบ หัก แกงหน่อไม้อีกแล้วมื้อนี้ จั่งใดน้อ พามาสับหน่อไม้บัดนี้ เกิดหลายหน่อแล้วพี่น้อง สี่ห้าหน่อแล้ว สับไปแกง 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 บ่ได้เอามีดมา จั่งใดบัดนี้ นี่ สับแล้วกะถิ่ม นี่ กำลังปงนี่สามหน่อ ปกไว้ ปกไว้ ได้แล้ว เดี๋ยวเอาไปแกงกินแซ่บๆ ฮ้อนๆ ค่ะ ค่ะ